ไปดูเหตุการณ์อันนี้ต้องเตือนสักนิดหนึ่งคือบางทีผู้หญิงเนี่ยชอบเรื่องหมอดูอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยผู้ชายบางคนก็ชอบแล้วปรากฏว่าหมอดูคนนี้ทำให้ผู้หญิงเสียเงินหมื่นประเด็นคือตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไปจับกลุ่มหมอดูเป็นอินเดียนะฮะชื่อว่ามันดีฟแต่มันดีฟเนี่ยไม่ใช่ตัวการหลักมันดีฟเนี่ยเขามีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนของเขาเนี่ยไปหลอกผู้เสียหายแต่มันดีฟเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกโดนแจ้งข้อหาเรื่องเกี่ยวกับทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะเขาบอกว่าอินเดียคนนี้ก็ชอบดูดวงเหมือนกันแต่มันดีฟไม่ได้ไปก่อเหตุกับเหยื่อนะฮะตอนที่ตำรวจไปคุมตัวเนี่ยมันดีฟมาเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.บ่อผุดมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะถูกถูกหมอดูเป็นเพื่อนของมันดีฟชวนดูดวงแล้วบอกว่าเธอมีเคราะห์ขอดูเอกสารบนโต๊ะมันดีฟก่อนได้ไหมคุณผู้ชมลองสังเกตจะมีภาพพระพิฆเนศ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวดูนะฮะภาพเทพเจ้าต่างๆซึ่ง ผู้หญิงคนนี้พอโดนอินเดียทักว่าดวงมีเคราะห์ ปรากฏเธอก็เชื่อก็นั่งดูหมอกับเพื่อนของมันดีฟผมต้องย้ำนะฮะมันดีฟไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ค่ะ
มันดีฟก็ดูดวงแต่ไม่ได้ไปหลอกเขา เพื่อนของมันดีฟเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีวงจรปิดด้วยให้ดูสักนิดหนึ่งอ่ะเปิดวงจรปิดเนี่ยฮะเป็นวงจรปิดก็คือเพื่อนมันดีฟกำลังคุยกับทางด้านของผู้เสียหายนี่ภาพนี้สำคัญเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ภาพมันสั้นแล้วหยุดเอาไว้นะคุณผู้ชมครับเล่าย่อๆคนเราอ่ะบางทีเนี่ยคุณผู้ชมนึกออกไหมมีคนมาทักเนี่ยเมย์โอ้หนูมีเคราะห์นะ
อุ๊ย จริงเหรอ?
เราก็มักจะแบบขวัญอ่อนถูกไหมยิ่งถ้าขวัญอ่อนเราก็ต้องโอ้โหแล้วแบบโพกผ้ามาแบบน่าเชื่อถือโต๊ะมีรูปเทพเจ้าพระพิฆเนศปรากฏเหยื่อเป็นคนไทยเป็นผู้หญิงก็บอกอ้าวเหรอไหนลองทักหนูหน่อยหนูเป็นยังไงคุณผู้ชมฮะอันนี้แปลกมากแปลกตรงไหนรู้ไหมเขาบอกอ่าน้องผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมฟังนะ
ตกใจ
เขียนความทุกข์เธอใส่กระดาษเพราะเดี๋ยวตัวอาบังเนี่ยจะเอาความทุกข์ของน้องส่งขึ้นบูชาเทพเจ้าให้เทพเจ้าเนี่ยเสกความทุกข์ของหนูให้หายไปคุณผู้ชมเห็นเหยื่อไหมเหยื่อเขาก็เขียนเลยเช่นทุกข์ยังไงบ้างอันนี้เราไม่รู้เช่นสมมติเงินน้อยถูกไหมฮะ
เออ เออ อืม อืม ๆ ๆ
เจ้านายขี้บ่น
เออ
นี่ฮะ
<chuckles>
แล้วก็ประเด็นคือลูกน้องผิดพลาดบ่อย
เออ
สมมุติแล้วก็ยื่นให้อาบังไปคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าอาบังเนี่ยแกไม่เปิดดูนะแกก็ให้แบบเหยื่อพับพอเหยื่อพับเสร็จอาบังก็เหมือนกับทำพิธีบูชาเทพเจ้า
เออ อืม
อ่ะคืน ปรากฏน้องรับกระดาษมาน้องเปิด ความทุกข์หายไปเลยฮะที่เธอเขียนเอาไว้เช่นเธอผัวทิ้งอะไรสมมุติเนี่ยนะ ที่เขียนใส่กระดาษอยู่ๆอาบังส่งกระดาษคืน สิ่งที่เธอเขียนมันกลายเป็นกระดาษเปล่า
เออ
อาบังบอก เทพเจ้ารับรู้แล้ว
เออ
แล้ว
ทำบุญหน่อย
ทำบุญหน่อย
เออ
ผู้หญิงก็เสียสองหมื่นขออนุญาตนะเปิดเพื่อนอาบังเมื่อกี้หน่อยเปิดขึ้นมาเลยเพื่อนอาบังเมื่อกี้คือตำรวจเนี่ยเขาต้องไปล่าอาบังเนี่ย ขออภัยนะอันนี้น่าจะเป็นเพื่อนอาบังไม่ใช่มันสองคนสองคน
ใช่
คือเนี่ยฮะตัวของเพื่อนอาบังเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ทำหน้าที่หมอดูแต่ปรากฏว่าคนที่ไปหลอกเหยื่อเนี่ย เห็นบอกว่าตำรวจเขาตามได้แค่เพื่อน
อ่า
และเขาก็เลยให้เพื่อนเนี่ยติดต่ออาบังอาบังก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวตำรวจจะจับอาบังก็เลยยอมโอน สองหมื่น คืนเหยื่อสุดท้ายตำรวจเนี่ยไม่ได้จับเรื่องหลอกลวงตำรวจก็เลยจับเนี่ยเรื่องกรณีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเออไม่ใช่เข้าเมืองผิดกฎหมายทำทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม อ่าทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะคือทางฝั่งของคนที่เป็นเหยื่อเขาก็แปลกใจบอกว่าที่เขาเชื่อเพราะกระดาษเขาเนี่ยข้อความหายหมดแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมฮะนอกจากข้อความความทุกข์หายหมดแล้วประเด็นคืออาบังไม่เปิดกระดาษแต่อาบังบอกเขาได้หมดว่าเขาทุกข์หนึ่ง สอง สามสี่
ใช่
คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าคุณกำลังตกเป็นเหยื่อ
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าพวกอาบังเล่นกลแล้วเราเขียนความทุกข์เขาคงต้องมีวิธีซ่อนทำยังไงก็ได้ให้กระดาษเนี่ยจากที่เราเขียนเต็มหน้าเนี่ยเขาคงมีวิธีเหมือนกับสับให้พอเรารับไปแล้วกระดาษกลายเป็นสีขาวหมดเลยเหมือนความทุกข์ถูกส่งไปยังเทพเจ้า
อืม
สองหมื่นนะฮะที่เสียไปล่าสุดเราไปหาพี่เบิ้มลูกโป่งคนนี้เนี่ยโคตรเซียนเลยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ดีว่าเขาเป็นคนดีถ้าพี่เบิ้มคิดจะหลอกเนี่ยนะเราบอกพี่เบิ้มพี่เบิ้มเปิดวงจรปิดเมื่อกี้นี้คู่กับพี่เบิ้มลูกโป่งหน่อยดิแล้วบอกพี่เบิ้มอาบังเนี่ยเขาเสกความทุกข์นะหายจากกระดาษเทพเจ้าเนี่ยรับความทุกข์ของเหยื่อไปหมดแล้วพี่เบิ้มให้น้องนัทเขียนเลยอ้าวเอ็งมีความทุกข์อะไรเขียนใส่กระดาษคุณผู้ชมดูพี่เบิ้มดีๆนะพี่เบิ้มไม่ต้องมีเทพเจ้าแต่พี่เบิ้มจะเสกความทุกข์หายจากกระดาษเป็นยังไงเมย์อธิบายดิ
เออ
นัดมันบังด้วยนะ
คือ อ่า
มันบังคือเอากระดาษบัง
เขียน เขียนและให้พี่เบิ้มเห็น
เออเห็นไหมพี่เบิ้มแกก็ไม่มองอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะแล้วไงต่อเมย์
อ่า คือเนี่ยก็ยื่นข้อความภาษาให้กับทางด้านของพี่เบิ้มอ่านเนี่ยนะคะ นี่หลังจากนั้นคือทีมข่าวเขียนข้อความทำนองจะซื้อรถได้ไหมเที่ยวทะเลแมวกัดอ่านี่ลองเขียนลองเขียน
อ่า หลังจากเขียนเสร็จแต่ต้องปิดนะแล้วเขาปิดใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ใช่ ส่งให้พี่เบิ้ม
ส่งให้พี่เบิ้มอ่ะเดี๋ยวดูภาพตอนส่งให้พี่เบิ้มหน่อยฮะ โดยเบื้องต้นหลังจากส่งให้พี่เบิ้มแล้วเกิดอะไรขึ้นเมย์
พี่เบิ้มเขาก็จะเปลี่ยนกระดาษเปล่าให้ไง ว่าจะถีบกระดาษทิ้งยังไงจะมีวิธี อันนี้ให้ดูแล้วให้ดูแล้วว่าเขียนอะไร
อ่า คือพี่เบิ้มไม่เห็นเปิดเต็มจอเลยก็ได้ครับทีมงานเปิดเต็มจอฮะ แล้ว โดยประเด็นคือหลังจากนั้นพับใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ส่งให้พี่เบิ้ม
แล้วก็ส่งให้พี่เบิ้มแต่พี่เบิ้มจะฉีกทิ้ง และยังไงต่อเมย์
นี่พี่เบิ้มก็จะรับมา แล้วเสร็จพี่เบิ้มก็จะเปลี่ยนยื่นข้อความอีกอันหนึ่งนี่
เป็นภาษาเทพ
เป็นภาษาเทพ
บอกให้น้องนัทอ่านภาษาเทพก่อนใช่ไหม
อืม
โดยเบื้องต้นเนี่ยทำไมนะภาษาเทพมันเป็นไงเมย์
ภาษาเทพมันก็ต้องอาจจะต้องอ่านไม่ออกให้มันดูขลังหน่อย
เออ
เนี่ยก็บอกว่าเป็นภาษาบูชาสิ่งที่อยากรู้นะ แล้วก็บอกว่าข้อความทั้งหมดเนี่ยมีกี่วงกลม ให้น้องนัทเนี่ยลองอ่านดูซิ ปรากฏน้องนัทก็อ่านแล้วก็ได้สิบสองวง โดยพี่เบิ้มเนี่ยก็เลยบอกว่านับมาอีกรอบเพราะมันไม่ครบ
นับอีกรอบนึง
ปรากฏอ้าวเป็นสิบสามวง
จากนั้นพี่เบิ้มก็ทำนายสิ่งที่น้องนัทเขียนโดยพี่เบิ้มไม่ได้อ่านมาก่อนด้วยเพราะน้องนัทพับไว้ปรากฏมันตรงหมดเลย
ทำนาย อืม อืม
คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมตรงจุดนี้แหละที่พี่เบิ้มกำลังบอกเหมือนกับอินเดียมันทำประเด็นก็คือหนึ่งน้องนัทเขียนความทุกข์แล้วพับไอ้เรื่องแมวกัดแล้วก็วางพอวางเสร็จพี่เบิ้มบอกอ่ะมีคาถาอ่ะนัท
ใช่ อืม
เองดูซิวงกลมในกระดาษพี่มีกี่วงและเองอ่านคาถาน้องนัทก็อ่านแล้วน้องนัทบอกว่าวงกลมมีสิบสองพี่บอกไม่ใช่นับใหม่เป็นสิบสามระหว่างนั้นพี่เบิ้มก็บอกอ่ะความทุกข์ของนัทคืออะไรแล้วทำนายโดยที่กระดาษยังไม่ได้เปิด
อืม ค่ะ เออ
แปลกไหมพี่เบิ้มก็ทำได้
เออ เออ
ลองฟังเสียงเอาตอนสาธิตเลยนะตอนสาธิตเนี่ยตอนทำนายเนี่ย
รู้แล้ว
อืม
อธิษฐานวดาวันนี้เลิกเปิด อ่ะ เดี๋ยวเอากระดาษเขียนไว้ อ่ะเอานี่บังไว้ไม่ต้องไม่ต้องให้เห็นบังไว้เขียนเขียนอ่ะเขียนให้คนดูดูด้วย
เขียนอะไรครับเขียนเขียนอะไรอะ
ความทุกข์
ความทุกข์
สิ่งที่อยากจะถาม
อ่า
อินี่ฉันรู้หมด เทวดารู้ เขียนเอาไว้ เขียนเอาไว้ยังอ่าเขียนเอาไว้สักสามข้อพอ เดี๋ยวทั้งวันไม่หมด อินี่ฉันทายได้ ส่งสัญญาณให้เทวดาแล้ว
อ่ะครับเรียบร้อย
อ่ะเอาเอาเอาให้คนดูด้วยคนดูด้วยให้คนดูอ่ะอ่ะ ดูไว้ ทีนี้เอาวางไว้วางไว้ วางไว้ตรงนี้ ตั้งจิตดีๆนะเอามือโปะไว้ เอามือโปะไว้นะเอามือโปะไว้ดีๆแล้วก็ อ่านตรงนี้ อ่ะขยับมาตรงนี้ขยับมาตรงนี้เดี๋ยววางไว้ดีๆนะแล้วดูซินี่อันนี้เป็นภาษาเทพ นับดูซิว่ามีวงกลมกี่อัน
อันนี้นะภาษาเทพ
อ่าภาษาเทพนับดูนับดูอ่ะเอาช่วยกันนับดู
นี่นี่ครับคุณผู้ชมภาษาเทพ
อ่าลองนับดูนับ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  นับนับ
นับอะไรพี่
นับนับนับตรงนี้นับนับไปเรื่อยๆนับนับไปดีๆนับนับดูว่าองค์เทพเป็นยังไงนับดูองค์เทพไว้
นับอะไรอ่ะ
นับดู
นับอะไรนับกลมๆอ่า
เดี๋ยวมือปิดไว้ด้วยมือปิดไว้เออมือปิดไว้นับนับนับดูองค์เทพองค์เทพขออะไรนับว่ามีวงกลมกี่อันอ่า
อ่าวงเกลมา
จริงๆแล้วต้องมีรูปค่อยๆนับดูนะว่าองค์เทพบอกเรายังไงนะ
สิบสอง
สิบสองเอานับดูอีกทีสิครบไหมนับดูอีกทีนึง อธิษฐานหรือยัง
อืม
อ่ะลองดูซิไปหรือยัง
กระดาษเปล่าคุณผู้ชม
เห็นไหม
คือตรงสื่อที่เขียนเมื่อกี้หายไปแล้ว
อ่า นี่แหละ อันเนี้ยคือเบสิกอันนี้ถ้าบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่กลนะ แค่เอาเอาเอาความรู้เศษเสี้ยวของมายากลไปใช้ รู้ไหมเขาทำไงเขาเรียกว่า misdirection เบี่ยงเบนความสนใจ
เดี๋ยวโทษทีพี่ไอไอไอดินสอนี่เขียนแล้วมันหายล่องหนเปล่า
ไม่ได้ล่องหน
มันไปไหนอะ
อ๋ออยู่นี่
ไอ้ที่ผมเขียนนะนะ
เออแอบเปลี่ยนแล้ว
แอบเปลี่ยน
คือ misdirection แต่สมัยก่อนเขาจะให้อ่านภาษา
ครับ
คุณผู้ชมฮะที่พี่เบิ้มทำเทียบเคียงกับพี่อินเดียเลยพี่เบิ้มเนี่ย
แล้วก็พอคนอ่านไม่ได้
คุณผู้ชมสังเกตไหมตอนน้องนัทกำลังนั่งนับวงกลมอ่ะพี่เบิ้มเนี่ยเอามือไปดึงกระดาษน้องนัท
เออ
แล้วเอาเก็บเข้ามือตัวเองหลังจากน้องนัทเขียนเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะพี่เบิ้มเอาเองอ่านวงกลมอ่านวงกลม
อ่ะ
จังหวะนั้นน้องนัทเผลอพี่เบิ้มก็เลยเอามือไปกระตุกกระดาษของน้องนัทออกมาโดยที่นัทมันไม่รู้ตัวแล้วพี่เบิ้มเอากระดาษขาวเข้าไปสอดแทนเดี๋ยวดูนะฮะ
ไว้นะ เอามือโปะไว้ดีๆแล้วก็ อ่านตรงนี้ ขยับตรงนี้ขยับตรงนี้ เดี๋ยววางไว้ดีๆนะแล้วดูซินี่อันนี้เป็นภาษาเทพ
จังหวะนี้เห็นไหมพี่เบิ้มกำลังเบี่ยงเบนความสนใจเหมือนอินเดียเนี่ยที่กำลังหลอกเหยื่อ
นับดูซิว่ามีวงกลมกี่อัน อ่าภาษาเทพ
นี่ฮะ
นับดูนับดูอ่ะ
เห็นไหมพี่เบิ้มระหว่างนี้สังเกตมือพี่เบิ้มนะ
ช่วยกันนับดู อ่าลองนับดู
กำลังอ่านคาถา
นับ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 
มือพี่เบิ้มนะฮะทางขวาสุด
นับอะไรพี่นับนับนับตรงนี้นับนับไปเรื่อยๆ
แกจะเริ่มเห็นไหมสอดแล้วนะฮะแกสอด
นับ
นับนับไปดีๆนับนับดูองค์เทพเป็นยังไง
แล้วนะฮะ มือทางขวาสุดแกสอดแล้วและหยิบเปลี่ยนกระดาษแล้ว เปลี่ยนละ
อืม
นัดยังไม่รู้เรื่องเลยว่าโดนเปลี่ยนกระดาษแล้วพี่เบิ้มบอกเองกำกระดาษเอาไว้แต่แกใส่ใบใหม่คือใบเปล่ายัดเข้ามือนัด
เออเออ
เหมือนกับอินเดียดูดวงหรือไม่ที่เหยื่อคนไทยเสียไปสองหมื่น พี่เบิ้มเลยบอกว่านี่ไม่ใช่ส่งบูชาเทพมันคือกล ขนาดนัดนั่งอยู่กับพี่เบิ้มลูกโป่งยังไม่รู้เลยว่าโดนสับกระดาษ นักข่าวก็มัวแต่ไปนั่งอ่านภาษาเทพ
เออ
แล้วไหนเอาตอนสุดท้ายเลยตอนนัดโชว์กระดาษนัดยังตกใจเฮ้ย คำร้องทุกข์ของเราส่งถึงเทวดาแล้ว เนี่ยดูดิฮะ เห็นไหมนัดตกใจกระดาษเปล่า
กระดาษเปล่าคุณผู้ชม
เห็นไหม นี่
เห็นไหม
ต้องให้ออกจากนักข่าวเลย
แล้วทำอะไร
พลาดได้ยังไง พลาดได้ยังไงให้ไปทำข่าวโดนพี่เบิ้
เออ
อันนี้ถ้าบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่กล
ลสลับกระดาษ แล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้พี่เบิ้มก็เลยเล่าให้ฟังใช่ไหม
วางไว้ตรงนี้
ใช่มันมีอีกนะพี่เบิ้มบอกว่าไม่ใช่แค่สลับกระดาษเปล่าได้เท่านั้นนะคะ
มีอีกเหรอ
เทพยังตอบกลับมาได้ด้วยว่าลูกค้าจะถามอะไร เนี่ยพี่เบิ้มก็เลยสาธิตช็อตต่อไปเลยค่ะ
นี่เป็นภาษาเทพ
ที่น้องนัทเนี่ย
นับดูซิว่ามีวงกลมกี่อัน
ให้ถามแต่ละข้อใช่ไหมบอกให้ถามมา แล้วคราวนี้เปลี่ยนจากกระดาษเปล่าที่วางเนี่ยลองให้ขยำ
แล้วเราไม่มั่นใจใช่ไหมว่าเทพจะ
ขยำให้เล็กที่สุดเลย
แล้วไง
แล้วเสร็จแล้วอธิษฐานนะ
ขยำ
หลังจากนั้นเนี่ยพอคลี่กระดาษออกมาเทพตอบได้ด้วยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขยำสื่อสารกับเทพ ขยำไว้ ขยำขยำ ขยำบีบแรงๆเลย อ่ะลองวางไปสิขยำ ไม่ใช่ขยำแล้วบีบงี้บีบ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 แรงๆเลยนะอ่ะทีนี้เอาไปดูแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเอาไปดูนะพอเสร็จแล้วปุ๊บดูซิว่า กำไว้ อธิษฐานว่าเทพครับผมอยากจะให้เทพตอบผมจริงๆอยากให้เทวดาตอบผมจริงๆลองดูสิ ธรรมดาอ้าว มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
มีครับมีตัวหนังสือ
เอ้ยโอ้โหพี่ตอบด้วยคำถามว่าไง
คำถามผมถามว่าซื้อรถได้ไหม
อืม
ตอบภาษาอังกฤษบอกว่าโอเคครับ
อ๋อเทพตอบไปตอนแรกมีมีมีคำมีตรงหนังสือสีแดงโอ้เทพแสดงว่าเทพชอบ
ไม่มีไม่มี จริงเหรอพี่แล้วก็เที่ยวทะเลเขาตอบว่า
เออ
yes แปลว่าใช่
อ๋อคนก็ได้ไป
แล้วก็แมวกัด
แมวกัดก็
เลยบอกว่า go เอช พี อะไรพี่
เฮที hospital ไป
hospital
เทพเทพภาษาอังกฤษ
ให้ไปโรงพยาบาล
เทพภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยพอดีเทพส่งสัญญาณบอกพี่แป๊บหนึ่ง เทพบอกว่าตรงเนี้ยเรามีเรามีข้อหนักใจอยู่ข้างในเทพก็เลยบอกว่าให้ส่งให้ส่งสารขึ้นมาในลักษณะที่แบบว่าอ่าให้เราดูตั้งใจไว้นะว่าคำถามนั้นจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าโอ้ยช่วงนี้ช่วงนี้ร้อนเงินนี่ใช่ไหมต้องไปซื้อรถ
ว่า
ร้อนเงินเห็นไหมเทพบอกแล้วใจเย็นๆเทพเตือนมาแล้ว
โอเคครับ
เงินร้อนร้อนเงิน
ชมฮะพี่เบิ้มนี่แกโคตรเก่งเลยนะอันนี้ผมชมจากใจผมเห็นหลายครั้งแล้วแล้วเวลาทุกครั้งเลยคุณผู้ชมฮะเวลาโดนใครหลอกผมให้นักข่าวไปหาพี่เบิ้ม
อืมอืม
โคตรเซียนตัวจริงคุณผู้ชมขนาดนัดเนี่ยพับกระดาษเปล่าแล้วขยำ
เออเออเออ
ตัวอักษรมาปรากฏได้ว่าเทพส่งมาจากสวรรค์เขียนตอบโอเคมาเรียบร้อยนัดมันยังไม่รู้นะว่าระหว่างที่ขยำน่ะแล้วพี่เบิ้มบอกขยำไม่เยอะพี่เบิ้มสับกระดาษออกไปแล้วแล้วพี่เบิ้มเอากระดาษโอเคเนี่ยยัดเข้าไปในมือนัดนัดยังไม่รู้เลยฮะ
ค่ะ
นับภาษาอะไรที่ถ้าเราไม่ฟังพี่เบิ้มพูด คนไทยถึงโดนหลอกกันอีกเยอะ
เออ
โคตรเซียนตัวจริงคือคนนี้ดีว่าเขาไม่ได้มิจฉาชีพเขาเป็นคนออกมาเปิดเห็นไหมเนี่ยแกสลับกระดาษเห็นไหม
ในมืออะ
สลับแล้วเทพตอบคำถามมาจากฟ้าจบเลย อ่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ขอบคุณพี่เบิ้มนะฮะ
ค่ะ
นักข่าวต้องต้องไปสมัครงานใหม่ละให้ไปหาคำตอบโดนเขาแหกตากลับมาจนได้แต่ก็ได้คำตอบกลับมา
ค่ะ